เพลงนางคุรำ เออคือน้องเออคือนางคุรำ เกิดลูกไว้ในถ้ำคำคำแม่จะกล่อมให้โลนอน นอนหลับจะเถิดลูกแก้วหลับแล้วแม่จะลาไปก่อน ลูกโครำบางอ่อนเจ้าอย่าเศร้าโศกา เป็นกรรมของแม่แล้วมาเกิดลูกแก้วไว้ในภูผา ตาดำดำกำพร้า แม่ก็ลาไป